ตอนนี้อยู่อุทยานถ้ำสะเกิด
กำลังไปไหนกำลังไปไหน
กำลังไปน้ำตก ชื่อ
หาทานหาทาน
หาทานเหรอคะ
หาทาน อันนี้เราอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกินนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีทั้งถ้ำแล้วก็มีทั้งน้ำตก ตอนนี้เรากำลังเดิน ไปที่น้ำตก ที่ชื่อว่า น้ำตกผาทาน ซึ่ง สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วจากทางเข้าเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อย เมตร หาทำอีกแล้วเรา ต้องระวังลื่นด้วย เพราะว่า ตะไคร่เยอะจริงๆ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนอกจากน้ำตกที่เราไม่ได้ไปอ่ะ ก็คือถ้ำสะเกิน สอบถามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เดินยากนิดนึง ถ้าเดินดูรอบถ้ำเนี่ยไม่เข้าถ้ำเนี่ย ก็ครึ่งทาง ส่วนอีกครึ่งทางถ้าจะไปก็คือ ต้องไปปีน ปีนเข้าถ้ำนะครับ ซึ่งก็ หนักหนาเอาเรื่อง เราก็จะไม่หาทำ ก็เลย มา เที่ยวแค่น้ำตกละกันนะครับ แล้วก็เก็บสแตมป์ เออ แล้วพาสปอร์ตอยู่ไหน
อยู่บนรถค่ะ
อ๋อ โอเค
ใช่ใช่ใช่
เราเดินไปเรื่อยครับ สี่ร้อย เมตรครับ สู้ สู้ไหมติง สู้ เฮ้ย น้ำตกที่สองของทริป หยุดตรงนั้นแล้วทำหน้าอย่างนี้ โอ้โห ไอ้ ขึ้นภูกระดึงชัดๆ เองเราไม่รีบ เราต้องค่อยๆ เราต้องค่อยๆไป หยุดพักครับ หยุดพัก
ดูวิวไม่ได้อยู่พักดูวิว
อ่า ระวังทางเดินลื่น ถ้าทางเดินลื่นนี่เราต้องช่วยทางเดินป่ะ <laughs> ลื่นจริงครับ มันเป็นดินแบบว่า ดินลื่นๆเลยอะ ต้องระวังหน่อย เย้ หลังจากที่เราเดินกันมาสักพักหนึ่งนะครับ เฮ้ย นี่ไง คาร์ดิโอแต่เช้า เราก็มาถึงทางเข้า เย้ เย็นเนาะ
ดีแล้วแหละที่เขาให้อยู่แค่ชั้นหนึ่ง
ดูดิ ดูทางขึ้นสิ
ไหน
คือน้ำใสมากอ่ะ ลองดูดิ เนี่ย โอ้ ก็สวยอยู่นะครับท่านผู้ชม ใครมามาได้ครับ อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน เดี๋ยวเราก็จะนั่งพักกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะออกจากอุทยาน ออกจากอุทยานแล้วเราก็จะ เอ่อ
ไปวัด
เข้าอำเภอเชียงคำนะครับ จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวเราก็จะเดินออกกัน <laughs> เดินออกก็มันค่อนข้างลื่นนะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง
ไปถ่ายนะคะ
เอ่อ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลย ไป
บาย
ไปอีกแล้ว วันนี้เป็นสายอุทยานครับทุกคน <laughs> หลังจากที่ตอนแรกจะไปแวะวัดนะครับ แต่แล้วเมื่อเรากินอิ่มปุ๊บ ความขี้เกียจก็บังเกิดครับ ขี้เกียจขยับตัว เฮ้ย ขี้เกียจลง ขี้เกียจถอดชุด ฮะ ทุกอย่างครับ บังเกิดขึ้นมา ทำให้เรานั้น เอ้า ไปต่อเลย ไม่แวะวัดแล้วนะครับ ซึ่ง <laughs> ที่เราไปต่อนะฮะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูซางนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีน้ำตกครับ เนี่ยได้ยินเสียงไหมฮะ เรา เราใกล้แล้วครับ ที่นี่เนี่ยน้ำตกเนี่ย ถ้าใครไม่ ถ้าใครไม่อยากเดินนะครับ ให้มาที่นี่เลยครับ น้ำตกภูซางนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศความใกล้ ว่ามันใกล้ขนาดไหน แต่ก่อนอื่นเราต้องไปล่าสแตมป์ สั่งสิ่งสำคัญคือ เราต้องไปล่าสแตมป์นะครับ นี่อยู่ติดถนนใหญ่เลยดู
อ๋อไปส่งเขาจอดรถกันแถวนี้
นี่คือถนนใหญ่ แล้วเขาก็มีจุดบริการ จุดคัดกรอง จุดจอดรถครบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกฝั่งนู้น แต่ว่าเราจะไปล่าสแตมป์กันก่อน สายน้ำของ น้ำตกภูซาน เป็นทางลัดเลาะมาตามลำห้วยน้ำฮวกนะครับไหลผ่านบ่อน้ำร้อนซึ่งเรียกว่า บ่อซับน้ำอุ่น นะครับ ตกลงสู่หน้าผาหินปูนความสูง สิบห้า เมตร กลายเป็นน้ำตกอุ่นนะครับ ซึ่งจะมีอุณหภูมิประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เฮ้ย เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย ดู ตรงนี้ก็คือจุดที่เป็น น้ำบาดาลที่ได้รับการถ่ายเทความร้อน อ๋อ บ่อซับน้ำอุ่นนั่นเอง นะครับ นี่น้ำตกภูซางถึงแล้ว เฮ้ย ที่นี่เขาห้ามเล่นน้ำนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่ามันสามสิบห้าองศาจริงเปล่าไม่รู้ ไม่กล้าไป อย่าซนครับ อย่าซน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโดนแบนครับ ต้นไม้สูงมาก จริงๆตรงนี้นี่เหมือนจะเดินไปได้นะครับ แต่ว่าเขาปิด เส้นทางศึกษาธรรมชาติ น้ำตกภูซาง ซึ่งเขาปิดไว้นะครับ นี่ต้นไม้สูงใหญ่ ตระหง่านตา เนี่ย เราก็ เที่ยวเล่นถ่ายรูปน้ำตกเป็นที่เรียบร้อย ที่นี่ก็ตอนนี้ก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติปิดนะครับ งั้นก็ต้อง เที่ยวแค่น้ำตกอย่างเดียว
ไม่น่ารักไม่เสร็จเลย
เออแต่อย่างน้อยก็เออ มาเก็บสแตมป์ได้นะครับสแตมป์พาสปอร์ต ทีนี้ คือเย็นนี้เนี่ยเราจะไปพักกันที่ ภูชี้ฟ้านะครับ ใช่ วันนี้เรานอนเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์แบบว่า
อ่ะเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นเต็นท์ยังไง ไป
ใช่จ้า หยุดจ้า
ตอนนี้เรา เดินทางมาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ในวันนี้ชื่อว่า แคมป์ภูชี้ฟ้านะครับ อย่างหนึ่งที่ชอบมากคือวิว
จะไปอาบน้ำ
วิวครับ วิว คือดีมาก คือวิวดีมาก นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับภูชี้ฟ้า ซึ่ง เอ่อ เจ้าหน้าที่ของโรงแรมเนี่ย เขาบอกว่า ช่วงเช้าเขาก็จะมีบริการรถ ขึ้นไปเป็นรอบๆ ตีสี่ ตีห้า ตีห้าครึ่งเนาะ แล้วก็สามารถไปดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ที่ภูชี้ฟ้าตอนเช้า ไปดูวิว ดูวิวครับ ดูวิว นี่วิว อันนี้ก็คือหน้าเต็นท์ของเราเลย ไอ้วิวครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ ที่นี่ก็ที่พักเยอะนะครับ อันนี้คือชื่อว่าแคมป์ภูชีฟ้า มันก็จะมีบ้านเป็นรีสอร์ทบ้าง แล้วก็อีกกระโจมหนึ่ง แล้วฝั่งนู้นที่ผมขี่มาจากอุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติอะไรนะ อ๋อ ภูซาง ขี่มาจากอุทยานแห่งชาติภูซางก็ฝั่งนู้นก็จะมีที่พักเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดูลักษณะท่าทางฝน ฝนจะตกนะคืนนี้ ฝนจะตกและฝนกำลังมา อากาศก็ข้างนอกเริ่มเย็นนะครับ เออ เย็น เย็นจริงด้วยอ่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะไปพักผ่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพยายามจะถ่ายบรรยากาศที่พักให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อันนี้เรานั่งตากบรรยากาศนะครับ ก็มีน้องๆสองคนนะครับ เข้ามาหาเราแล้วก็มาทำการแสดงให้เราดูนะครับ <laughs> เออ น่ารักดีอะ
พาแค่รอมาฟ้าอยาก
ยิ้มหน่อย
ให้เธอดี
<laughs>
ถ้ามีวิตามิน
อ่า
ไม่ต้องกินของแพงพาแค่รอมาฟ้าอยากให้เธอแข็งแรง
อ่า
แก้มของเธอจะแดงแดงเหมือนสีแครอลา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 
แต่มีคนนึงไม่ค่อยยิ้มเลยอะ ไม่รู้เป็นไร ผมบอกให้เขายิ้มแล้วนะ เขาก็แบบไม่ค่อยยิ้มอะ คง คงแบบเขินมั้ง หรือไม่ก็ทำบ่อยแล้ว นี่นี่เอาน้องไป น้องไปเต็นท์ล่างละ ฝนตกแล้วจ้า ดูครับ โอ้โห น่าจะยาวฮะ ดูจากฝั่งขวามือแล้ว ทุกคนครับ ตอนนี้สถานการณ์ข้างนอกของเรานั้น เป็นไปด้วยความไม่สงบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง โอ้โห พายุเข้าจริงจังฮะฝนตกหนักมาก โอ้โห ทุกคนครับ ตรงไหนหมูกระทะเราจะเป็นไม้ครับวันนี้ครับ หมูกระทะเรา จากที่เขา <laughs> จากที่เขาถ่ายรูปกัน กินหน้าเต็นท์นะฮะ ชิวๆนะสงสัยได้ไปกินที่โรงอาหารครับ บรรยากาศข้างในเต็นท์ก็จะอย่างนี้ฮะ บรรยากาศในเต็นท์ก็จะกระเพื่อมกระเพื่อมหน่อยครับ เรียบร้อยเลย เลือกวันแบบเป๊ะมาก ตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วครับ แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่บอกว่า หมูกระทะเรากินได้แล้ว แต่เราต้องไปกินที่ ห้องรับรองก็คือตรงนี้ อันนี้เป็นส่วนห้องรับรองส่วนกลางนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำรวมก็อยู่ตรงนี้ ตอนนี้คือหนาวมาก
ทะเลหมอก ทะเลหมอกเยอะเลยอ่ะพรุ่งนี้หมอก
เยอะเลยครับ
เออฝนตกเงี้ย
นี้ไม่ต้องไปขึ้นภูก็ได้ใช่ไหมครับ
แต่มันขึ้นภูนี่มันสวยมันกว้าง
อ๋อ
เห็น
กว้างเลย
เออมันเห็นหลังคาเห็นบ้านฝั่งเราอ่ะ
อ๋อ อย่างนั้นก็สวยนะครับ
สวย
โอ้ย อุ่น อร่อยไหม อร่อยไหม หิว หิวก็เลยอร่อยนะ หมูกระทะของเรา
จริงๆเราต้องได้กินตรงนู้น
อ่ะ
จริงๆเราต้องได้กินตรงนู้น
<laughs> จริงๆเราจะต้องได้กินหมูกระทะหน้าเต็นท์นะ แต่เพราะพายุ โนอึลเลยไหมล่ะ เรียบร้อย
มันจะสวยเหรอ
ตอนนี้กินหมูกระทะเสร็จแล้วนะครับผม พรุ่งนี้เช้า ตีห้านะครับ เดี๋ยว เราจะนั่งรถของ พี่ที่เป็นชาวบ้านแถวนี้นะครับ เขาจะพาเราขึ้นไป ถึงภูชี้ฟ้านะครับ ผมว่าทุกที่พักก็จะมีรถพาขึ้นไปเนี่ยแหละเราก็ ส่งเสริมนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะด้วยการแบบเออใช้บริการของชาวบ้านเขานะครับ เขาก็จะมีรายได้อะไรเงี้ย จริงๆมันก็ขับรถขึ้นไปจอดเองได้นะครับ แต่ด้วยความที่ ถ้าเราขึ้นไปตีห้าเนี่ย มันก็มืดนะครับ แล้วเราก็ ไม่ชินกับเส้นทาง เราก็เออ ใช้บริการของ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ เป็นการช่วยเหลือเขาด้วย เราต้องรีบไปพักผ่อนกัน นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศบนภูชี้ฟ้านะครับ ลุงบอกว่าตีห้าล้อหมุนนะลูก เราอยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถ คุณลุงขึ้นไปที่ทางขึ้นภูชี้ฟ้ากี่องศานี่
สิบห้าเปล่า เย็นกำลังดี ยี่สิบสี่หรอ
อะไรยี่สิบสี่เองอ่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์เราจะขึ้นตอนประมาณ หกโมงสิบ หกโมงสิบนาที เราจะเดินขึ้น
ตามก็เลย
ตามคอยมา ป้าย ที่บอกเราว่า นี่คือตอม่อ
นี่คือตม
เออ นี่มันฝั่งลาวนะเนี่ย
ประเทศลาว
เออ ตรงจุดสูงสุดมัน อยู่ที่ ที่ประเทศลาวนะครับ เฮ้ย นี่ทริปนี้เรามาเที่ยวลาวเลยเหรอ แม่งมาโดยไม่ต้องผ่านด่านกักกันโควิดเลยนะ บอกเลยว่าทุกคนจะต้องอิจฉาเรา เดี๋ยวเรารอพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะ ตอนนี้แม่งไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า
อีกแง่งนึงอยู่
ในแง่งภูชีฟ้า อยู่ตรงไหนนะ
กี่โมงแล้ว
โอเคนะ
กี่โมงแล้ว
ตีห้า สี่สิบสอง
ทำไมมันสว่าง
มันกำลังจะขึ้นนะเด็ นี่คือ ภูชีฟ้าของเรา ไหนฟ้าวะ ขาวโพลนเลย นี่คือเราหันไปทางที่พระอาทิตย์มันจะขึ้นนะ
ในพระอาทิตย์
ไหนอะ
อีกสิบนาทีจะขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนรอก่อนเออนะ แม่งสว่างแล้วเนี่ย กี่โมงอะ หกโมงหนึ่งนาที
เหลือเก้านาที
เหลืออีกเก้านาทีพระอาทิตย์จะขึ้นนะฮะ ขึ้นตรงไหนยังไม่รู้เลยนะดู <laughs> โอ้หมอกทั้งนั้นลูก อันนี้คน
ที่เขาบอกเราว่าเราจะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาที่เต็มไปด้วยหมอก พี่เขาพูดถูก
อืมใช่วิวสามร้อยหกสิบองศาที่เต็มไปด้วยหมอก ขาวโพลนขาวโพลนลูกขาวโพลน <laughs> เขาคงให้มาเที่ยวหน้าหนาวกันนะ
อย่ามาหน้าฝน
แต่แบบเออเรามาหน้าฝนอ่ะ มันก็จะเต็มไปด้วยหมอกนี่แหละ มันไม่ใช่เรื่องดีนะ คือมันเป็นหมอกที่แบบ หมอกเงี้ยหมอกขาวอย่างเงี้ย มันก็ไม่เห็นวิวไง คืออ่านข้อมูลมานี่คือแบบ ฝั่งนู้นนี่ประเทศลาวเลยนะแม่น้ำคงแม่น้ำโขงนะ
ไปอ่านมาตอนไหน
สามมาแล้วเราจะมาเตรียมพูดเนี่ยให้เขาให้ท่านผู้ชมเขาฟังเนี่ย จะมีแม่น้ำโขงอ่ะเราก็เป็นประเทศฝั่งลาวเป็นเทือกเขาฝั่งลาวนะครับ เป็นไงล่ะ
ยัง
ลาวเลยเราอ่ะลาว
ไม่เห็น
เรียบร้อยเลยเรา เนี่ย ดูครับ reference ของเราครับ
โอ้นำว่าใช่อ่ะแตง
นี่ไง
นำว่าใช่อ่ะ
เราเห็นวิวแล้ว นี่ reference ของเรา
นำว่าใช่อ่ะเราลงไปดูตรงนั้นไหม
เนี่ย
นี่เนี่ยเพราะมันมีคนเดินอยู่ตรงนี้
นี่แหละใช่แล้วก็
เนี่ยมันมีคนยืนตรงนี้เนี่ย
อืมแต่ว่าเราเนี่ยใช่ครับเรากำลัง ก็รูปใหญ่ เราน่าจะกำลังยืนอยู่ข้างบนนี้
แถวนี้
ซึ่งเนี่ยฟ้าฟ้าเปิดมันก็จะอย่างนี้ไง
ไปรอข้างล่างไหม เผื่อถ้ามาก็อย่างน้อยก็เห็นพระอาทิตย์ตรงนี้
ใช่ตรงนี้มันไม่มันไม่มันไม่เห็นอ่ะ เอาให้เดี๋ยวเราจะไปดู ที่มันเป็นแง่งกันนะเว้ย ว่ามันใช่แง่งที่เราคิดว่า น่าสงสารเขานะครับ มาไม่เห็นวิวเลยครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม เราถึงจุดแล้วครับดูนี่ครับ ฟ้าเริ่มเปิดครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ เรามาถึงภูชี้ฟ้า เย่ เราอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ละตอนนี้
ใช่ค่ะ
เราเพียงรอเวลา
เราจะไม่ติดรถพี่เขาใช่ปะ
เราเพียงรอเวลาเท่านั้น
เฮ้ยตรงนั้นก็สวย
รอให้หมอกกำลังพัดผ่านไป
ยุบมน
ฟ้าหมอกเปิดสลับปิด ทำไปเรื่อยๆอ่ะอย่างน้อยก็ไม่ขาวโพลนตลอดเวลานะ
นั่งดู ไปไหน
อย่างน้อยมันก็ยังแบบเออ หมอกมาสลับไปนะครับ
มันตอนนี้ไม่เห็นเลยอ่ะ
เนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินลงนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบห้า แล้วก็เราจะไปล่าทะเลหมอกที่ เต็นท์ของเรากันต่อ เขาบอกว่าที่นั่นก็ สวยไม่แพ้กันนะครับ ทางขึ้นทางลงก็
เดินง่ายเนาะ
มันก็ชันนิดนึงนะ เออ แต่มันก็เดินได้
เดินง่ายเดินง่าย
เดินง่ายนะครับ เนี่ย
เอาลงไปก่อน
เนี่ย เนี่ย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือมัน มัน มันชื้นอะ มันชื้นแล้วมันก็จะลื่น ใครมา มาหน้าหนาวก็จะดีกว่านะครับ ไม่ต้องมาลุ้น
แต่อาจจะไม่เจอหมอกขนาดนี้ป่ะ
เอาว่าให้ฝนไม่ตก มาวันไหนก็ได้ เอา เอาให้ฝนไม่ตก
ดีนะเมื่อเช้าเราไม่ไปทาง
นี่ตัวอะไร อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เด้งไปเหยียบหนองกิ้งกือ
ไม่ไม่เหยียบ อุ้ย อุ้ย เด้งใหญ่เลยลูก
ไปทางซ้าย
เด้งใหญ่ลูก
เนี่ย เนี่ยเราหายเด้งแล้ว
อ้าว
เนี่ย
อ้าว
เด้งไปเหยียบน้อง
ไม่เหยียบ เหยียบก็ตาย
อ๋อเพราะเด้งตัว
น้ำหนักเจ็ดสิบกับตัวประมาณนิ้วก้อย ตายเลยครับ โห ดูทางลงเราครับ ยังมุ่งสู่ไซเลนฮิล ทางลงของเรา
กี่องศา
ดี ตอนนี้น่าจะยี่สิบกว่า ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้าแหละ
ลานจอดรถจริงๆกว้างนะ ถ้าไม่นับว่าแบบต้องขึ้นมาตอนกลางคืน เอารถมาจอดเองดีกว่า
ใช่ แต่ว่าเราต้อง
ไงล่ะมัวแต่เล่น
เราต้องโชว์สเต็ป โชว์สเต็ปให้ท่านผู้ชมเขาดู
เล่นมัวแต่เล่น
จริงจังแล้ว จริงจังแล้ว เก็บแต้มนะเมื่อกี้ จะหาขนาดไหน จะหาขนาดไหนครับ
ไปเข้าใจ
ไม่ใช่
ขอปิดกล้องก่อนละ
ผมแบบ ถ่ายแบบเรียวๆฮะ ผมมาจริงเจ็บจริง บอกแล้วครับมันลื่นครับ เลือกรองเท้าดีๆด้วย เขินเลย เขินเลย
พอแล้ว
เดี๋ยวเราไป ผมจะไม่ถ่ายแล้ว ผมจะตั้งใจเดิน บ๊ายบาย
ตายแล้ว
ถึงที่พักครับ นี่วิว ลุงบอกวิวสวย สวยอยู่สวยอยู่
รอก่อนกำลังไป
ใช่ใช่ จะมาเป็นไงลูก ตากฝนลูก
ร้อนร้อน
น้องตากฝนนะ นี่เปียกหมด
กระทะไหนจะไม่ไหม้วะ
อืม วันนี้เรามีแม่ครัวครับ แม่ครัวจะ
กระทะไหนจะไม่ไหม้ก่อน
ทำไข่ ได้หมดหรอมั้ง
อืมทีละอย่างนะ
โอเค นี่เขาก็จะให้ทอดไข่เอง เดี๋ยวรอกิน เราเป็น
เดี๋ยวก็
ทีมรอกินนะครับผม เราไปรอดูว่าหน้าตาจะออกมาอย่างไรนะครับผ
ไข่เจียว
ม สู้ๆแม่ครัวสู้ๆนี่ฝีมือแม่ครัวของเรา
ไข่เจียว
เฮียเฮีย ยกนิ้วให้ เดี๋ยวเราเก็บของนะครับ แล้วก็ นี้เราอยู่ที่ จังหวัดเชียงราย เราจะไป แวะที่ ไร่ชา ฉุยฟง ครับเดี๋ยวเราเก็บของกันก่อนแล้วก็จะออกเดินทาง ไปครับ เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแล้วก็ออกเดินทาง ลุยเข้าตัวเมืองเชียงรายกัน ข้าวหน้าไก่เทริยากิ